จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปเป็น TikToker คนดังในไลฟ์พร้อมกับพี่แหนมน้อย อี พี ที่สามค่ะ
ชอบแหวนไหมนะ
ชอบแหวน
ชอบแหวนคุกกี้คุกกี้อร่อยมากโอ้ยพี่ตูนส่งหมีมาให้ด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แพงนะหมีอะ
ใช่ เราได้หมีตัวใหญ่มากเมื่อกี้ แหนมน้อยก็ส่งมาเจอเฮ้ยพี่ดิว น่ารักค่ะน่ารักครับเฮ้ยพี่เหมือนกันด้วย
เขามาปั่นนะสิสองคนเนี้ย
เออเขามาปั่นอ๋อ T U M S A R มานี่มานี่นะเอ
มาไหมสองคนเนี้ย
เอ
ขอให้มีลูกกับดีมเร็วๆนะ
กันทั้งสองคน
<laughs> เฮ้ยงานการไม่ทำกันเหรอสองคนเนี้ยโอ้ หมี
มีน้อย
ว้าวหมีอีกแล้ว เพลงนะเนี่ยเพลง
ใช่
ทุกคนได้ยินเหมือนพี่ไหมมีช็อตที่โฟกันหลุดปากพูดคำว่าเธอกับดีมาก
ได้ข่าวว่าคำว่าเธออ่ะเขาใช้กับแฟนไม่ใช่เหรอคะ
<laughs>